สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือคาวบอยเล่มหนึ่งที่แบบบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ ค่ะ
ครับผมเรื่องนี้น่าสนใจมาก
Conagher ผลงานของลุยส์ลามัว นักเขียนระดับตำนานเลย
ใช่ครับ
แล้วข้อมูลที่เราได้มานี้คือครบทุกมุมเลยนะคะ ตั้งแต่บทวิจารณ์หลายสำนัก บทสรุปเรื่อง
ไปจนถึงบทสัมภาษณ์ของผู้เขียนเองเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันทำให้เห็นภาพเลยว่า เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าแค่การดวลปืนกลางแดดเยอะมาก
ใช่เลยครับ พอได้ดูข้อมูลทั้งหมดแล้วจะเห็นเลยว่า Conagher เป็นเหมือนกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ว่าทำไมนิยายตะวันตกที่ดูเหมือนจะเชยไปแล้ว ถึงยังคงจับใจคนอ่านได้จนถึงทุกวันนี้
อืม
มันมีความลึกซึ้งทางอารมณ์ซ่อนอยู่ ภายใต้ความแข็งกระด้างของฉากหลังแบบคาวบอย ซึ่งเราจะมาค่อยๆ คลี่คลายกันดูครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่แก่นของเรื่องกันก่อนเลยดีกว่า คือพอเห็นหน้าปกหรือได้ยินชื่อหลุยส์ลามัวเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็จะคิดถึงภาพคาวบอย ดวลปืน
ครับ
ต่อสู้กับอินเดียน อะไรทำนองนั้น ใช่ค่ะ แต่บทวิจารณ์หลายชิ้นที่เราได้มากลับบอกว่า หัวใจของ Conagher จริง ๆ แล้วเป็นเรื่องความรัก มันจริงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริงยิ่งกว่าจริงอีกครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นของเรื่องเลยนะ จากแหล่งข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น Blinkist หรือ Wikipedia คือเรื่องราวทั้งหมดมันถูกขับเคลื่อนโดยคนสองคนครับ
ค่ะ
คนแรกคือเอวีทีล
อ๋อ ตัวละครหญิง
ใช่ครับ เธอเป็นหญิงม่ายที่สถานการณ์บีบคั้นมาก สามีหายตัวไป
โห
แล้วก็ทิ้งเธอไว้กับลูกติดสองคนกลางดินแดนทุรกันดารของแอริโซนาเลย สิ่งที่เธอทำเพื่อเอาชีวิตรอดก็คือการเปิดสถานีรถม้าชั่วคราว เป็นภาพแทนของผู้หญิงที่สู้ชีวิตจริง ๆ ครับ
แล้วอีกคนก็คือ Conagher ตัวเอกตามชื่อเรื่องเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ Conagher นี่คือต้นแบบของพระเอกหนังตะวันตกที่เราคุ้นเคยกันดีเลย
แบบพูดน้อยต่อยหนัก
ประมาณนั้นเลยครับ เป็นคาวบอยพเนจรภายนอกดูแข็งกระด้าง แต่ข้างในก็มีมุมอ่อนโยน แหล่งข้อมูลบรรยายเขาว่าเป็นคาวบอยค่าแรง 30 ดอลลาร์ คือผ่านงานมาทุกอย่างแล้ว
อืม
ตั้งแต่ออกหมุดรางรถไฟ สู้รบในสงครามกลางเมือง ไปจนถึงสู้รบกับชนพื้นเมือง แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแบบฉีกออกไปจากนิยายคาวบอยทั่วไปคือ วิธีที่คนสองคนนี้มาเจอกันครับ
อ่า ตรงนี้ล่ะค่ะที่อ่านเจอแล้วทึ่งมาก มันเกี่ยวกับ Tumbleweeds ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ด้วยความเหงาและความโดดเดี่ยวของเอลวี่เนี่ย ถ้าจะเขียนบทกวีสั้นๆ
ค่ะ
เขียนความในใจของเธอลงบนเศษไม้บ้าง เศษกระดาษบ้าง แล้วก็ผูกติดไปกับ tumbleweed
ก็คือพุ่มไม้แห้งๆ ที่กลิ้งไปตามลมในทะเลทรายนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็ปล่อยให้มันลอยไปตามยถากรรม
เดี๋ยวนะคะ เขียนข้อความผูกกับพืชที่กลิ้งไปตามลมเนี่ยนะ นี่มันเหมือน Message in the Bottle ฉบับทะเลทรายเลยนะเนี่ย
ก็อาจจะพูดอย่างนั้นได้ครับ
เป็นพล็อตที่คาดไม่ถึงเลยสำหรับนิยายคาวบอย มันทำให้สงสัยเลยว่าคนเขียนเขาคิดได้ยังไง แล้วมันส่งผลกับเรื่องยังไงบ้างคะเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ และคนที่ไปเจอข้อความเหล่านี้เข้าก็คือ Conn Conagher
อ๋อ
เขากำลังขี่ม้าอยู่กลางทุ่งกว้าง แล้วก็เจอบทกวีพวกนี้ปลิวมาติด มันทำให้เขาเริ่มสงสัย แล้วก็เกิดความผูกพันกับผู้หญิงลึกลับคนนี้ ทั้งๆที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำ
โห
ซึ่งมีบทวิจารณ์ชิ้นหนึ่งจากเจฟอาร์โนลด์เวสต์เขาเรียกสิ่งนี้ได้คมคายมากครับ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันคือข้อความในขวดแก้วฉบับตะวันตก เป็นการเชื่อมโยงคนสองคนที่เปลี่ยวเหงาเข้าด้วยกัน โดยมีสายลมเป็นสื่อกลาง
โห ฟังแล้วโรแมนติกมากจริง ๆ ซึ่งมันก็ไปตรงกับที่เห็นในบล็อก The Estella Initiative เป๊ะเลย เขาเขียนว่า Conagher เป็นเรื่องราวความรักมากกว่านิยายตะวันตกทั่วไป
ครับผม
แล้วยังยกให้เป็นหนึ่งในเล่มที่โรแมนติกที่สุดของลามูด้วยซ้ำแสดงว่าหัวใจของเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทางกายภาพอย่างเดียว
แต่เป็นการต่อสู้กับความเหงาในใจด้วย
ถูกต้องค่ะ
เป็นการตีความที่แม่นยำมากครับ มันคือการเอาชีวิตรอดทั้งร่างกายและจิตวิญญาณ ซึ่งหัวใจของเรื่องรักแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ไม่เลย ถ้าตัวละครไม่น่าสนใจ โดยเฉพาะเอวีเทียลที่ดูเหมือนจะทลายภาพจำของผู้หญิงในยุคนั้นไปเลยนะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะภาพจำแรก ๆ ของตัวละครหญิงในนิยายตะวันตกเลยคือ เป็นคนที่รอความช่วยเหลือ เป็น damsel in distress
ครับผม
แต่จากที่อ่านใน Booksbuster Reviews เขาบอกว่าเอวี่ไม่ใช่สตรีที่อ่อนแอรอความช่วยเหลือ มันทำให้สงสัยว่าจริง ๆ แล้วบทบาทของเธอในเรื่องมันสำคัญขนาดไหนคะ
สำคัญมากครับ สำคัญจนถึงขั้นที่ว่า บทวิจารณ์บางชิ้นมองว่าเธอคือตัวเอกที่แท้จริงของเรื่องเลยด้วยซ้ำ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ อย่างที่ Jeff Arnold Rest ชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้ววีรบุรุษของเรื่องอาจไม่ใช่ Conagher แต่เป็นเอวี่เทียวต่างหาก หนังสือเล่มนี้มันให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งของผู้หญิงในดินแดนชายแดน ซึ่งเป็นมุมที่หาได้ยากมากในนิยายตะวันตกยุคเก่า ที่มักจะโฟกัสไปที่วีรกรรมของผู้ชายเป็นหลัก ใช่ครับเอรี่คือคนที่ลงมือทำคือคนที่จัดการทุกอย่างด้วยตัวเอง
เท่ากับว่า Conagher เป็นเหมือนส่วนเสริมที่เข้ามาในชีวิตเธอ มากกว่าจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือเธออย่างเดียว
ถูกต้องครับ เขาเข้ามาเพื่อเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไป นั่นก็คือความรู้สึกของการมีใครสักคนเคียงข้าง
อื ม
แต่เอวี่สามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว ส่วนตัว Conagher เอง เขาก็คือภาพจำของวีรบุรุษตะวันตกที่สมบูรณ์แบบนะ
รักสันโดษ
หัวรั้นและอารมณ์ร้อนตามแบบฉบับ แต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่ยึดมั่นในความถูกต้อง และพร้อมจะปกป้องคนที่อ่อนแอกว่าเสมอ
ชอบรายละเอียดที่บทวิจารณ์ของเจฟ อาร์โนลด์เวสต์ให้ไว้เกี่ยวกับประวัติของ Conagher มากเลยค่ะ มันทำให้ตัวละครนี้มีมิติขึ้นเยอะเลยค่ะ เขาเล่าว่า Conagher เคยตอกหมุดรางรถไฟ
ครับ
หนีจากค่ายกักกันเชลยศึกแอนเดอร์สันวิล
ครับ
และเคยต่อสู้กับอินเดียนในดาโคตาและไวโอมิง สิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมให้เขาเป็นคนที่ถูกสร้างขึ้นจากดินแดนชายแดนอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่คาวบอยที่ขี่ม้าเท่ๆไปวันๆ
ประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นมันฝังอยู่ในตัวครับ มันทำให้เขากลายเป็นคนแบบนั้น เป็นคนที่เข้าใจความโหดร้ายของโลก แต่ในขณะเดียวกันก็โหยหาความผูกพันอยู่ลึก
เพราะชีวิตเขาไม่เคยมีสิ่งนั้นมาก่อน
ๆ ถูกต้องครับ การได้เจอข้อความของเอวีมันเหมือนกับการได้เจอโอเอซิสกลางทะเลทรายสำหรับเขาเลย
นักเขียนที่สร้างตัวละครได้สมจริงและมีมิติขนาดนี้ได้ ตัวตนของเขาก็คงจะน่าสนใจไม่แพ้กัน แหล่งข้อมูลของเราบอกอะไรเกี่ยวกับลุยส์ลามูบ้างคะ
โอ้โห ประวัติของหลุยส์ลามูนี่น่าทึ่งมากครับ เขาไม่ใช่แค่นักเขียนนะ แต่เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจของอเมริกาเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เขามีผลงานกว่า100เรื่อง แต่รับการยอมรับในระดับสูงสุดเลย จากข้อมูลของ Blinkist และเว็บไซต์ kubooks.com เขาได้รับรางวัลเหรียญทองแห่งชาติจากรัฐสภาสหรัฐ แล้วก็ยังได้รับเหรียญแห่งอิสรภาพจากประธานาธิบดีเรแกน
โห ซึ่งเป็นเกียรติยศสูงสุดที่พลเรือนจะได้รับเลย
ใช่ครับ
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่สงสัยคือ อะไรที่ทำให้งานเขียนของเขาแตกต่างจากคนอื่น มันคือความสมจริงที่หลาย ๆ บทวิจารณ์พูดถึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คำว่าความสมจริงหรือ authenticity คือหัวใจในงานของลามัวเลย บทวิจารณ์จาก booksbylincotnet.com บอกว่า เขาไม่ได้แค่เขียนนิยาย แต่กำลังถ่ายทอดบันทึกที่แท้จริงของยุคตะวันตกเก่า
เพราะเขาได้รับอิทธิพลโดยตรงมาจากเรื่องเล่าของคุณตาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในยุคนั้นจริง
และที่เด็ดกว่านั้นคือ ข้อมูลจากบทสัมภาษณ์ฉบับแปลไทย ในเว็บไซต์ cobooks.com ครับ
ๆ มีอะไรน่าสนใจในบทสัมภาษณ์นั้นคะ
ละมัวเล่าว่าเขาออกจากบ้านตั้งแต่อายุแค่ 15 ปี
โห
ไปทำงานสารพัดทั้งในเหมืองเป็นกะลาสีเรือ และที่สำคัญคือเขาได้พบปะพูดคุยกับคนเฒ่าคนแก่ที่เคยมีชีวิตอยู่ในยุคตะวันตกจริงๆ
อืม
เขาเคยเจอคนที่เคยควบม้ากับบิลลี่เดอะคิดตัวเป็นๆมาแล้ว
เดี๋ยวสิคะ นี่คือเขาได้ข้อมูลมาจากแหล่งปฐมภูมิเลยนะ ไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือประวัติศาสตร์
ครับผม
โอเค อันเนี้ยเปลี่ยนมุมมองที่มีต่องานเขียนของเขาไปเลยนะ แสดงว่าฉากหลังตัวละครหรือเหตุการณ์ต่างๆ ในเรื่อง
มันมีรากฐานมาจากเรื่องจริงที่เขาได้ยินได้ฟังมา
ใช่เลยค่ะ
เขาไม่ได้จินตนาการถึงยุคตะวันตก เขาแค่เล่าเรื่องจากสิ่งที่เขาสัมผัสมา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้งานของเขาทรงพลังและแตกต่าง แล้วสไตล์การเขียนของเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วย
ถ้าพูดถึงสไตล์ บทวิจารณ์ส่วนใหญ่จะบอกว่า งานของเขามักจะสั้น กระชับ และหนักแน่น ใช่ไหมคะ อย่างเรื่อง Conagher นี่ก็ยาวไม่ถึง 200 หน้าเอง จากข้อมูลของ The Estella Initiative ซึ่งถือว่าอ่านง่ายจบเร็ว
อืม แต่มันก็มีอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ
ใช่เลยกำลังจะพูดถึงบทวิจารณ์จาก Bookbuster Reviews พอดีเลยค่ะ เขาบอกว่าแม้จะสั้นแต่บางช่วงก็รู้สึกว่าดำเนินเรื่องช้าไปบ้าง ซึ่งก็ว่ามันเป็นการให้ภาพที่สมดุลดีนะ ไม่ได้มีแต่คำชมอย่างเดียว
ประเด็นนั้นน่าคิดมากครับ มันอาจจะหมายความว่าลามัวให้เวลากับการสร้างบรรยากาศ
แล้วก็พัฒนาการทางอารมณ์ของตัวละคร
ใช่ครับ มากกว่าจะเร่งรีบไปที่ฉากแอคชั่นอย่างเดียว แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับคำเตือนจาก The Estella Initiative ที่บอกว่านี่ไม่ใช่หนังสือสำหรับคนที่มองหานิยายรักโรแมนติกเต็มรูปแบบ
น่าสนใจนะคะที่บทวิจารณ์หนึ่งบอกว่าโรแมนติกมาก แต่อีกบทวิจารณ์กลับเตือนว่ามันไม่ใช่หนังสือรักเต็มรูปแบบ แถมบางช่วงยังดำเนินเรื่องช้าด้วย ตกลงแล้วคนอ่านควรจะคาดหวังอะไรจากหนังสือเล่มนี้กันแน่คะ ระหว่างความรักหวานซึ้งกับความดิบเถื่อนแบบตะวันตก
ผมว่ามันคือการผสมผสานกันอย่างลงตัวนะ คือมันมีแก่นกลางเป็นเรื่องราวความรักที่อ่อนโยนและไม่เหมือนใคร
อืม
แต่ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นบนฉากหลังของโลกที่อันตรายและไม่ปราณีใคร มันยังคงมีฉากแอคชั่น ความรุนแรง
การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด
ใช่ครับ ตามสไตล์ของลามัวครบถ้วนเลย ใครที่เป็นแฟนของเขาอยู่แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน แต่จะได้รสชาติที่แปลกใหม่ของความโรแมนติกเข้ามาเพิ่ม
เข้าใจเลยค่ะ คือมีความโรแมนติกเป็นหัวใจ แต่ก็ยังคงกลิ่นอายของความเป็นตะวันตกที่สมจริงเอาไว้ครบถ้วน ซึ่งหนังสือที่โดดเด่นและเป็นที่รักขนาดนี้ก็ไม่น่าแปลกใจที่จะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์
แน่นอนครับ
และเรื่องราวเบื้องหลังการสร้างหนังเรื่องนี้ก็ดูเหมือนจะน่าสนใจไม่แพ้ตัวหนังสือเลย
น่าสนใจมากครับ Conagher ถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สำหรับฉายทางโทรทัศน์ในปี 1991 นำแสดงโดยแซมเอเลียตในบท Conagher และแคทเธอรีนรอสในบทเอวีเทียล
โอ้โห แซมเอลเลียตนี่คือภาพจำของคาวบอยยุคใหม่เลยนะ หนวดฟึ่ม เสียงทุ้มๆ
ครับผม
แล้วที่สำคัญคือเขากับแคทเธอรีนรอสเป็นคู่สามีภรรยากันในชีวิตจริงด้วย การเอาคู่จริงมาเล่นเป็นคู่รักเนี่ยมันต้องเพิ่มเคมีบนจอได้เยอะแน่
มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นอีกครับ
ๆ ค่ะ
จากข้อมูลในวิกิพีเดียและเจฟอาร์โนลด์เวสต์ทั้งแซมเอเลียตและแคทรีนรอสเป็นเพื่อนสนิทกับลุยส์ลามัวอยู่แล้ว และตัวลามัวเองนี่แหละครับ ที่เป็นคนแนะนำนิยายเรื่องนี้ให้ทั้งคู่
อ๋อ ว่าผู้เขียนต้นฉบับเห็นภาพของนักแสดงสองคนนี้ในหัวตั้งแต่แรกเลยสิคะ นี่มันสุดยอดมาก
อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับ และที่สำคัญที่สุดคือ ทั้งคู่ไม่ได้แค่ถูกจ้างมาแสดงนะ
แล้วทำอะไรอีกคะ
พวกเขาซื้อลิขสิทธิ์นิยายเรื่องนี้ด้วยเงินของตัวเอง และยังมีส่วนร่วมในการเขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองอีกต่างหาก
โห แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่โปรเจกต์หนังทั่วไป แต่มันคือ passion project ของพวกเขาเลยนะ
ใช่เลยครับ
มันอธิบายได้เลยว่าทำไมแฟนหนังสือถึงยอมรับว่าหนังเรื่องนี้เคารพจิตวิญญาณของต้นฉบับอย่างมาก เพราะคนทำเขารักและเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่จริง
ถูกต้องเลยครับ ความผูกพันส่วนตัวแบบนี้แหละ ที่ทำให้หนังมันออกมาดี แล้วมันก็ดังมากด้วยนะ บทวิจารณ์จาก Bookbuster Reviews เล่าว่าในยุค 90 เนี่ย หนังเรื่องนี้ฉายทางช่อง TNT บ่อยมาก จนกลายเป็นภาพจำของใครหลาย ๆ คนในยุคนั้นไปเลย
พอได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ภาพของ Conagher เนี่ยมันชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ มันเป็นมากกว่าเรื่องราวคาวบอยดวลปืนจริง ๆ แต่มันเป็นเรื่องของตัวละครที่สู้ชีวิต ความเหงาที่กัดกินใจ
และความรักที่ก่อตัวขึ้นในรูปแบบที่ไม่ธรรมดาที่สุด
ใช่ค่ะ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนฉากหลังของยุคตะวันตกเก่าที่สมจริงมากๆ ผ่านสายตาของนักเล่าเรื่องชั้นครูอย่างลุยส์ลามัว
ใช่ครับ และถ้าจะให้สรุปว่าอะไรคือแก่นที่ทำให้เรื่องนี้ยังคงอยู่เหนือกาลเวลามาได้จนถึงทุกวันนี้ ผมว่ามันคือการที่เรื่องราวได้ขุดลึกลงไปถึงประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ ที่อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย
อืม
มันสำรวจธีมที่เป็นสากลมาก ๆ อย่างการโหยหาความผูกพัน และการค้นหาสถานที่ที่เรารู้สึกเป็นบ้าน ซึ่งไม่ว่าเราจะอยู่ในยุคสมัยไหน สิ่งเหล่านี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่เข้าถึงใจเราได้เสมอครับ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไป มีอีกประเด็นหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ฉบับแปลไทยของลุยส์ลามัว ที่อ่านแล้วยังติดอยู่ในใจไม่หายเลยค่ะ
ประเด็นไหนครับ
หนทางกับภาพจำของเราเกี่ยวกับยุคคาวบอยอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ
เป็นประเด็นที่ชวนให้ขบคิดจริง ๆ ครับ ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อในบริบทปัจจุบันเลย
นี่จึงเป็นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปคิดกันต่อค่ะว่า ภาพจำของเราเกี่ยวกับความปลอดภัย เกียรติยศ และความป่าเถื่อนในยุคตะวันตกนั้น แท้จริงแล้วมันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากตำนาน และภาพยนตร์ฮอลลีวูดมากกว่าความจริงที่นักเขียนผู้คลุกคลีกับยุคนั้นอย่างลามูพยายามจะถ่ายทอดให้เราเห็นหรือไม่สำหรับวันนี้เวลาของเราในรายการ Story Beings วรรณกรรมในสวนชีวิตก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ